5 ทุ่ม 58เกือบจะเที่ยงคืนแล้วค่ะ ยังไม่ถึงคิวเลยตอนนี้คือไม่ไหวแล้วนะคะทุกคน
คุณเข้ามาเพื่อดมค่ะไม่มาเพื่อกิน อันนี้เขาเรียกกินค่ะคุณเรียกดมเอา
สวัสดีค่ะ ตอนนี้คุณอยู่ในช่องมะจัดให้ Channel ค่ะ ตอนนี้ก็เป็นเวลา 3 ทุ่ม 20 นาทีนะคะ เป็นเวลาที่เราควรนอนได้แล้ว แต่เรายังไม่นอนค่ะ เพราะว่าเราหิวค่ะทุกคน ทั้งคนในบ้านก็หิวด้วยค่ะ เพราะว่าเรายังไม่ได้กินข้าวเย็นกันนะคะ แต่ตอนนี้เราหิวเราต้องได้กิน เราจะไปกินตี๋น้อยกันค่ะทุกคน เดี๋ยวเราจะไปกินตี๋น้อยกันค่ะ จะไม่หิวอะไรตอนนี้ตอนเวลา 3 ทุ่มอะ จะอ้วน อ้วนไม่อ้วน อ้วนไม่อ้วนอยู่เนี่ย โอเค เดี๋ยวเราไปกินตี๋น้อยกันเลยจ้าทุกคน ธีมของเราคือธีมชุดนอน อ่ะ ขอโชว์ชุดนอนหน่อยค่ะ อันนี้ธีมสีชมพูนะ สีฟ้านะจ๊ะ สีน้ำเงิน เราไปแบบธีมชุดนอนแถมหน้าสดจ้า <laughs> ถ้าเจอ FC นะคะ FC อย่าตกใจหน้านะคะ เพราะว่านี่คือหน้าสดของมะจัดให้จ้า โอ้ยหน้าสดไม่ไหวแล้วนะจ๊ะทุกคนดูเด้หน้าสดไม่ไหวแล้ว เดี๋ยวเราไปกินตี๋น้อยกันเลยค่ะ เพราะว่าตอนนี้หิวมาก ไปค่ะ เดี๋ยวเรากำลังจะเดินทางไปตี๋น้อยนะจ๊ะ น่าจะใช้เวลาประมาณ 10 นาที เพราะว่ามันอยู่ รังสิตนครนายกคลอง4ปะ4หรือ3วะ
43นี่แหละ
จำไม่ได้ว่าอยู่คลองไหน แต่รู้แค่ว่าอยู่ในโลตัส เคยไปแล้วรอบนึง แต่คือเขายังไม่เปิดอีดอก คือเขายังไม่เปิด จะวันนั้นคือตั้งท่าว่าจะไปกินตี๋น้อยอย่างดี พอไปถึงอ่ะอีดอกยังไม่เปิด กูไม่ได้ดูป้ายด้วยนะว่าแบบเขายังไม่ได้เปิด คือกูก็เสลอไปไง ก็ความเสลอหิวเนาะ ล่าสุดจบที่อะไรก๋วยเตี๋ยววันนั้น จบที่ก๋วยเตี๋ยว นั่นสุดไม่ได้กินจะตีน้องตีน้อยได้กินก๋วยเตี๋ยวงงปะ
ก๋วยเตี๋ยวอาตี๋
อีก๋วยเตี๋ยว ไปจ้าทุกคนขอขับรถก่อนนะจ้าเดี๋ยวเจอกันที่ร้านจ้า ตอนนี้เป็นเวลาที่เรารับคิว 3:45 เรามาดูกันว่าตอนที่เราจะได้กินจะเวลาเท่าไหร่ 3:45 คิดว่าน่าจะได้กินประมาณเกือบ4เกือบ5 ทุ่มคิดว่านะก็พอดี ไส้ท้องบิดไปบิดมา
ก็พอดีหลับ
ก็พอดีหลับเพราะถึงเวลาที่เรานอนโอเค
ก็พอดีหลับ
เดี๋ยวเรามารอลุ้นกันว่าเราจะได้กินตอนเวลากี่ทุ่มค่ะทุกคน สวย
6 คิว
ค่ะตอนนี้คือไม่ไหวแล้วนะคะทุกคน <laughs> ตอนนี้เป็นเวลา
จะเที่ยงคืนแล้ว
5:58 เกือบจะเที่ยงคืนแล้วค่ะยังไม่ถึงคิวเลย อีกประมาณ
6
6 คิว จะถึงคิวเราแล้วจ้าสู้เว้ย สู้ค่ะทุกคน นั่นไง นี่ถึงแล้วนะจ๊ะ เราถึงโต๊ะแล้วค่ะทุกคน แสดง นี่ เราจะสั่ง จะกินอะไร ขออนุญาตถอดแมสเอา ฉันคิดว่า ฉันจะเอา10 10ไปเลยจ้า
ไป
กดส่งน้องด้วยนะ เรามาแล้วนะจ๊ะโอ้ย
โอ้ เอาลง ขออนุญาตลงนะครับว่าหิวมาก แค่ไป นี่ว่าที่ตีอาจจะใช่ไหม
อันนี้ก็คือโซนเนื้อ ไหนวะ
นี่
นี่โซนเนื้อนะคะอันนี้โซนหมู
ทำไมหมูไม่ฟดเลยอ่ะ
ล่าสุดมองไม่เห็นนะ ล่าสุดคือมองไม่เห็น
มันเป็นพลาสติก
ตอนนี้นะคะก็อิ่มแล้วแต่ สาวคนนั้นยังไม่อิ่มค่ะ แล้วก็นั่งรอไปค่ะเพราะว่าตอนนี้คือ อิ่มมาก <laughs>
คุณเข้ามาเพื่อดมค่ะไม่มาเพื่อกิน อันนี้เขาเรียกกินค่ะคุณเรียกดมเอา
อันนี้อิ่มยัง
ง่วงมาก อิ่มแล้วค่ะแต่ว่าสั่งไปแล้วก็ต้องรับผิดชอบ
กินเสร็จไปตอน ตี 1:11 นาทีค่ะ เราใช้เวลากินประมาณชั่วโมงหนึ่งพอดีเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะไปเช็คบิลแล้วนะคะ แล้วก็กลับบ้านแล้วเพราะว่าตอนนี้ง่วงนอนมากหิวแล้วก็ง่วง ไปไหน น้องไปไหน น้องมาส่ง เก็บตังค์กลับบ้านค่ะ
กินฟรี ผู้บ่าวน่ารักเวอร์
โอเคค่ะทุกคน EP นี้ก็มีเท่านี้นะคะ พาทุกคนมากินสุกี้ตี๋น้อยนะคะ นั่งรอประมาณ 3 ชั่วโมงนะคะ เบ็ดเสร็จคือ 3 ชั่วโมง แล้วก็กินแค่ชั่วโมงเดียวค่ะทุกคน โอเคค่ะ คลิปนี้นะคะ ใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ช่องมะจัดให้ Channel ด้วยนะคะ EP หน้าจะเป็นอะไรนั้น ติดตามชมได้ที่ช่องมะจัดให้ Channel ค่ะ แล้วเจอกัน EP หน้าค่ะ บ๊ายบาย